สำนักงานยุวกาชาดสภากาชาดไทย มีภารกิจในการปลูกฝังอบรมเยาวชนให้มีความรู้ ความเข้าใจในหลักการกาชาด ในด้านมนุษยธรรม สุขภาพอนามัย บริการอาสาสมัคร และส่งเสริมการมีสัมพันธภาพที่ดี ศรัทธาต่อกาชาด
กิจการยุวกาชาดนี่เป็นกิจกรรมสำหรับเยาวชนชายหญิงนะคะอายุระหว่าง เจ็ดถึงยี่สิบห้า ปี เป็นกิจกรรมที่มุ่งให้เยาวชนเนี่ยมีจิตอาสาพร้อมที่จะช่วยเหลือสังคมและชุมชนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แล้วก็ให้เยาวชนพวกนี้เขารู้จักที่จะนำความรู้และทักษะที่ได้รับจากการอบรมไปประยุกต์ใช้เมื่อเขาเอาไปบำเพ็ญประโยชน์ แล้วก็นอกจากนี้นั้นเยาวชนทั้งหลายนั้นเขาก็จะรู้จักว่ายุวกาชาดนั้นน่ะไม่ใช่เพียงแต่ว่าเออสอนเขาให้เป็นคนดีเท่านั้นยังยังจะให้แง่คิดกับเขาเพื่อให้เหมาะกับสังคมในปัจจุบันที่ให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเองรู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเมื่อเกิดปัญหาขึ้นได้เห็นว่าเยาวชนสมัยนี้นั้นเขาไม่ได้ทำกิจกรรมที่สูญเปล่าไปโดยเฉพาะยุวกาชาดนั้นเมื่อเราอบรมเด็กไปแล้วเด็กจะต้องพึ่งพาได้ของสังคมเขาจะต้องไปต่อยอดให้เพื่อนให้สังคมในในชุมชนของเขาในครอบครัวของเขาว่าเมื่อประสบภัยพิบัติต่างๆเมื่อเกิดความเดือดร้อนทั้งตัวเองหรือสังคมเขาจะช่วยอย่างไรด้วยวิธีที่ถูกตามมาตรฐานของสภากาชาดไทยก็อยากจะเชิญชวนนะคะมาเป็นอาสายุวกาชาดเยาวชนไม่ว่าจะชายหญิงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีท่านสามารถสมัครเป็นยุวกาชาดได้นะคะ